วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์แปดจุดหนึ่งห้า น นายบุญสม หัจฉริยะธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วย นายเทิดพงศ์ ศรีมงคล รองผู้จัดการเทคนิค นายบุญชอบสิทธิ รองผู้จัดการบริการลูกค้า นายเฉลิมเกียรติวรรณพฤกษ์ รองผู้จัดการอำนวยการ พร้อมผู้บริหาร พนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน และผู้ปฏิบัติงานระบบไฟฟ้า PEA ดำเนินกิจกรรม Morning Talk โดยเคารพธงชาติ ไหว้พระ สวดมนต์ และสาธิตการวิเคราะห์จุดเสี่ยงในการปฏิบัติงาน ของแผนกปฏิบัติการและบำรุงรักษาเป็นตัวอย่าง ให้แก่พนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน พนักงานบริษัทสยามราชธานี พร้อมทั้งทำกิจกรรมวัฒนธรรมความปลอดภัย วอร์มอัพร่างกาย เค วาย ที เป็นประจำทุกสัปดาห์ ณ บริเวณด้านหน้าเสาธงอาคารหนึ่ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายวริศ รัชตเมธี ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี เข้าเยี่ยมชมสร้างขวัญและกำลังใจผู้ปฏิบัติงานในครั้งนี้ด้วย
ต่อสายลงดิน โอเค กดสวิตช์ติดป้าย ตรวจสอบแรงดัน ต่อสายลงดิน โอเค กดสวิตช์ติดป้าย ตรวจสอบแรงดัน ต่อสายลงดิน โอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์ โอเค ทั้งหมดแถวลง เลิกแถว PEA ขอนแก่น เย่ขอบคุณครับ
PEA สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย